สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลุยบอสกิจกรรมครับศึกรวมพลังกิจกรรม นักล่าเหยื่อแห่งเวหา โดยจะเป็นบอสตัวใหม่นะครับที่มาครั้งแรกเลยนะ ก็สำหรับบอสตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวที่เราจะเข้าแบบไปตีบ้าพลังได้นะ มันจะมี mechanic อยู่ด้วยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีตีบอสตัวนี้ให้กับเพื่อนๆกันครับ บอกเลยว่าวิธีเนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิดนะ ถ้าจับทางเทคนิคได้ที่เหลือมันคือ damage เราทันหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะ แต่เอาจริงคอนเทนต์นี้มันจะเป็นคอนเทนต์ที่ช่วยกันตี 4 คนนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครที่ลงแบบ 4 คนน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาตีแบบคนเดียวให้กับเพื่อนๆได้ดูนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตีทันหรือเปล่านะครับ เพราะจากที่ผมซ้อมมือก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยผมเหลือเวลาอีก 30 วิเพื่อนๆ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนการเล่นแต่ละ phase แล้วกันว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาตีระดับยากสุดระดับ Hell ให้เพื่อนๆได้ดูนะ แน่นอนว่าเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กับระดับที่ง่ายกว่าได้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับสำหรับทีมที่ใช้นะครับ line up ที่ใช้ผมจะมีเป็น King Diane นะครับ มี galan มีดัตเบดนะครับ แล้วก็จะเป็นชื่ออะไรนะ จากไอหอคอยอ่ะเพื่อนๆที่เป็นพระเอกนะ เป็นตัวละคร support ตำแหน่งที่ 4 นะครับ ก็สำหรับ line up ทีม 1 ตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวละคร link support ตามนี้เลย อ๋อใช่แล้วก็คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับทีมที่จัดเนี่ย ผมแนะนำว่าทีมที่เอาไปชนทีม A ควรจะเป็นทีมที่มีตัวละครไม้ตายเลเวลสูงๆนะเพื่อนๆ เพราะบอสมังกรนะครับ มันจะเป็นบอสที่เราตีธรรมดาเนี่ยมันแบบแทบเรียกได้ว่าไม่มี damage เลยนะ damage หลักๆ มาจากท่าไม้ตายเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบอสนะครับสิ่งที่ ดูนิดหน่อยแล้วกันนะสำหรับบอสเนี่ยเขาจะมีได้เปรียบเผ่าพันธุ์นะครับ ก็คือเขาจะสร้าง damage เพิ่มเติมแก่เผ่ามนุษย์ถึง 500%นะครับ แล้วก็ลด damage ได้รับอีก 500%ด้วย เพราะฉะนั้นทีมมนุษย์เนี่ยบอกเลยว่ายากมากๆนะครับ ไม่แนะนำให้เอามาใช้สู้นะ ซึ่งเอาจริงตรงนี้เนี่ยผมว่าทีมงานเขารู้นะ เพราะว่าทีมมนุษย์มันเป็นทีมที่โกงมากในคอนเทนต์ PVE นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวบอสจะเพิ่ม damage ที่ตนเองได้รับจากศัตรูธาตุแสงมืดอีก 100%ด้วยนะครับ แน่นอนว่าอันนี้เนี่ยก็ทำมาอวยทริสตันนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีเอกลักษณ์ลด damage ที่ได้รับนะครับ จะลด damage ที่ตนเองได้รับจากศัตรู 300%กับลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีโต้กลับแล้วก็สะท้อนอีก 1,000%นะครับสำหรับเอกลักษณ์นี้เนี่ยก็เอามาแก้ทางสเกลนะเพื่อนๆอ่ะโอเคก็มาหลักๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะบอสที่เหลือนะครับอ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับคือบอสเนี่ยมันจะมีไอ้นี่อยู่ด้วย อันไหนอันที่ 2 อันนี้ครับ มันจะสามารถระงับเอฟเฟกต์ทุก skill รวมไปถึงท่าไม้ตายได้เป็นเวลา1 turn นะครับ เพราะงั้นวิธีแก้อันนี้เนี่ยก็คือให้เราใส่ตัวยั่วยุไปด้วยเพื่อนๆ อย่างเช่นของผมเนี่ยผมก็จะใช้เป็น galan นะ โดยตัวละครที่ recommend ที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น galan นะครับ เพราะการันตีเลยว่าบอสเนี่ยจะโจมตีแค่ galan อย่างเดียวนะครับอ่ะก็ทีมที่ 1 จบไปนะครับอ๋อใช่แล้วก็ในส่วนของ Support Artifact ผมจะใช้เป็นเซตนี้ครับ เซตหมายเลข 52 นะครับ การวิบัติ 4 อัศวินนะ จะช่วยเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องได้ 5%แล้วก็หากอัศวินพวกพ้องได้รับ damage จากท่าไม้ตายแล้วก็ไม่ตาย จะฟื้นฟู 10%จากพลังชีวิตสูงสุดของพวกพ้องคนดังกล่าวได้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ตัว damage เนี่ย เอาจริงรวมไปถึง galan เนี่ย ผมว่าเพื่อนๆสามารถใส่เป็นเซตโจมตี crit damage ได้หมดเลยนะ เพราะบอสตัวนี้เราต้องการ damage ในการปิดบอสครับ ulti ของทุกตัวคือสำคัญหมดเลยนะทั้ง 3 ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของทีม B ครับสำหรับทีม B นะครับที่ใช้งานง่ายสุดเนี่ยน่าจะเป็น line up นี้เลยเพื่อนๆ จะเป็นทีมเผ่านางฟ้านะครับจะมีเป็น Elizabeth แสง ตัวนี้เนี่ยแจกจากคอนเทนต์ Jumping Box อยู่นะ แล้วก็จะมีอาควานะครับโอ้โหใครที่มีอาควานะ บอกเลยว่าเล่นสบายมากครับ แล้วก็จะมี ludociel มาร์กาเร็ตว่ายน้ำนะครับส่วนตัวสุดท้าย sup ตำแหน่ง4เนี่ยผมก็จะใช้เป็น sariel แดงนะครับในส่วนของตัวละคร support เนี่ยอะไรก็ได้นะแล้วก็ทีมนี้ต้องมี damage ไหมบอกเลยว่าไม่ต้องเพื่อนๆขออย่างเดียวนะครับยืนให้ไหวอย่าให้ตายก็พอนะเพราะงั้นเซตอุปกรณ์จริงๆ ทุกตัวสามารถใช้เซตเลือดป้องกันได้หมดเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะ เพราะว่ามันจะเป็นทีมที่เล่นกับ mechanic ของด่านเป็นหลักครับ ในส่วนของ Support Artifact นะครับผมก็จะใช้เป็นเซต 36 นะครับ ฉลองครบ 3 ปี 7 บาปนะครับ จะเพิ่ม stat อัศวินพื้นฐานของพวกพ้องทั้งหมด 3%ต่อพวกพ้องเผ่านางฟ้าที่อยู่ในสนามรบ 1 คนจำกัด 3 ครั้งนะครับอ่ะโอเคก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับ อาหารเราก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะ พร้อมแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้ทีมเราพร้อมแล้วนะครับ ไป3 2 1ไปครับ ในส่วนของ mechanic เนี่ยผมจะสอนแบบภาษาพูดเลยกันเพื่อนๆ เอาแบบเข้าใจง่ายสุดนะ ไม่ต้องพิธีรีตองมากมายนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเข้ามาแล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะ ก็คือรีบเก็บไม้ตายให้ได้เร็วที่สุดครับ การ์ดไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็เคลียร์ทิ้งไปเลยนะ โดยไม้ตายแรกที่เราต้องการเนี่ยก็คือของดัตเบดเพื่อนๆ อ่ะก็เดี๋ยวผมใช้เคลียร์ไปเลยนะครับ galan เนี่ยเดี๋ยวผมเคลียร์ไปด้วยนะสำหรับอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับดัตเบดเนี่ยเพื่อนๆควรจะเก็บท่าตีเดี่ยวให้เป็นขั้น 3 ไว้นะ มันจะช่วยจบได้เร็วมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมต้องรีบคือห้ามแบบห้ามเอื้อระเหยอะเพื่อนๆ มันต้องแบบเร็วนะครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยมีจำกัดผมตีคนเดียวไง ถ้าไปตีหลายคนเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะก็นี่ครับ galan เขาก็จะรับยั่วยุตลอดอยู่แล้วนะ บอกเลยว่าสบายๆครับ ก็เดี๋ยวผมขยับนะครับ เราก็พยายามเก็บ ulti ของตัวอื่นไปเรื่อยๆด้วยนะระหว่างนี้ ซึ่งตรงเลือดบอสเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแถบขีดอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าเพื่อนๆไม่ต้องดูครับ เราเล่นตาม mechanic นะเราไม่ต้องดูแถบขีดครับ เราเก็บไม้ตายให้ได้ก่อนนะครับขั้นแรกได้แล้วนะครับของ ดัตเบ็ดนะอู้แล้วการ์ดอันนี้มาด้วยโอ้โห perfect เลย แบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะ ก็เดี๋ยวเราเก็บอีกตาได้ครับเดี๋ยวผมขอเก็บอีกตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวตาหน้าเราก็จะไปเล่น mechanic แล้วครับ เดี๋ยวผมขอรวม galan นะครับแล้วก็รวมดัตเบ็ดไว้ โอเค ไม่ต้องหวดก็ได้นะครับ ก็ให้บอสเขาหวดไป เพราะถ้าเกิดเราทำเงื่อนไขครบนะครับบอสเนี่ยจะโดนโจมตีแรงเพื่อนๆ เนี่ยถ้าลองมาดูนะครับบอสจะโดนเพิ่ม damage ที่ได้รับจากท่าไม้ตายแล้วก็ skill ระยะใกล้นะครับบวกอีก 500% นะหลังจากที่เราเก็บแบบนี้ได้นะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนทีมครับมาทีม B มาเล่น mechanic ที่ฝั่งนี้นะโดยเราจะต้องทำการแช่ตัวตรงกลางเพื่อนๆ คอย stun คอยแช่ตัวตรงกลางไว้นะครับ เดี๋ยวผมแบบนี้ครับ ตอนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราสามารถแช่ได้เลยนะจาก skill Aqua นะครับแต่หลังจากนี้ ไอ้ตัวด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันจะทำการยั่วยุสลับกันทุก turn ครับเพราะงั้นเราเลยต้องมีตัวละครปลดตั้งท่านะครับอย่าง ludociel ที่ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับการข้างหนึ่งเนี่ยก็สามารถถอนตั้งท่าได้แล้วนะ แล้วก็ map นี้เนี่ย damage ไม่มีผลเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นแถบ ปืนใหญ่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยคือเราจะต้องทำให้เกจมันเต็ม แล้วบอสเนี่ยมันก็จะโดนลดการ์ดนะครับ หรือว่าโดน debuff ทำให้โดน damage แรงนั่นแหละ เนี่ยเราก็ปลดตั้งท่านะครับโดยการปลดตั้งท่าเราจะได้150แต้มแล้วก็การแช่หรือว่า stun ตัวตรงกลางเราจะได้200แต้มนะครับถ้าเราเก็บครบ1,000แต้มเมื่อไหร่ ปืนใหญ่มันก็จะยิงนะครับแล้วบอสเนี่ยมันก็จะลดการ์ดทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้นนะ เนี่ยครับ mechanic ก็ไม่มีอะไรเลยนะมีแค่นี้เลย ถ้าเพื่อนๆรู้แบบนี้เนี่ยก็คือง่ายแล้วนะครับมีแค่นี้จริงๆสลับไปสลับมา2 phase ครับ แต่ว่าเราเป็นคนกดสับเองนะ อันนี้ครับเดี๋ยวตาหน้าเราน่าจะได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราปลดตั้งท่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา stun ด้วยของ Elizabeth นะครับ แล้วก็เคลียร์การไว้ครับ
身の程知らず。
ปลดตั้งท่าได้อีก150แต้มนะครับแล้วก็แช่ได้อีก200แต้ม แช่หรือ stun ก็ได้นะ Elizabeth ก็ stun ได้นะครับเนี่ยข้อดี มาเลยเล่นง่ายเลยทีมนี้นะครับตัว CC 2ตัว น่าจะครบแล้วนะนี่ครับพอครบปุ๊บมันก็จะเปลี่ยน phase นะครับปืนใหญ่ก็จะยิง แล้วเราก็สามารถ ulti บอสได้เลยเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเราจะได้ buff แล้วนะครับ ไม่เป็นไรให้บอสทวนมันก่อน ต้องดูไหนดูตรงบอสปะ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้บอสโดนตีแรงแล้วเพื่อนๆเหมือนมันจะอยู่ turn เดียวด้วยนะเราก็ต้องรีบหวดเลยนะครับเดี๋ยวผมก็หวดไปเลย นี่ครับ8 ล้านนะครับไปเลย
メリオダス。
มันอยู่กี่ turn ผมไม่แน่ใจแฮะเนี่ยถ้าเราเก็บการดันเบ็ดไว้มันจะแรงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พอมา phase นี้ปุ๊บเราก็เก็บ ulti ใหม่เพื่อนๆแล้วก็เปลี่ยนไปที่ phase มังกร phase ที่2ครับมังกรจิ๋ว เพื่อปลดตั้งท่าอีกทีหนึ่งแล้วก็ burst อีกทีนะ ประมาณนี้ครับวนๆไปนะ ก็ถ้าเกิดใครที่ ulti เยอะ damage ถึงเนี่ยมันก็จะจบไวนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมรวม galan แล้วกันแล้วก็ใช้ galan 2ใบ โอเค แล้วเดี๋ยวตาหน้าผมรวม King เดียเน่ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยน phase เลย หวดโห galan โดนรัวๆ ก็เดี๋ยวผมใช้ดัด แบบนี้ครับ ต้องบอกว่าเราได้ buff นี่มั้ง buff พลังโจมตี 60% นะเพื่อนๆเมื่อกี้ตอนเปลี่ยน phase มันจะมีขึ้นนะครับตอนนี้ไม่มีละ ก็เดี๋ยวเรา คือบอสเนี่ยโดน ulti แรงอยู่แล้วนะก็เราก็เปลี่ยนมา phase นี้อีกรอบนึงครับแล้วก็เดี๋ยวเรา ไม่มีแช่นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมใช้เบ็ดก่อน2ใบ แล้วก็ stun เลยครับ ไป เอ้ยติด stun อยู่เว้ย นี้ผม stun เพิ่มได้ไหมเนี่ย
これはどう？許さない。
ไม่เป็นไรต่อยไป โอเคไม่ได้เว้ย เมื่อกี้เขาติด stun อยู่แล้วนะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็เล่น mechanic วนไปนะ เหลืออีก8นาทีนะครับรอบนี้เนี่ยน่าจะ chill ก็เดี๋ยวเราปลดตั้งท่าครับจริงๆเพื่อนๆล็อกตัวตรงกลางไว้เลยก็ได้นะจะได้ไม่พลาด แล้วก็เดี๋ยวแช่ แล้วก็เคลียร์การ์ดครับ
身の程知らず。
กดตั้งท่าแช่เคลียร์การ์ดนะครับวนไปครับ mechanic ห้องนี้เนี่ยจริงๆไม่ยากนะครับสบายๆเลย ดูครับครึ่งหลอดแล้วไวมาก แล้วก็ตาหน้าเดี๋ยวเราแช่อควาได้นะ ปลดตั้งท่าครับแล้วก็สตันนะครับไป
身の程知らず。
許さない。
เรียบร้อย อย่างที่บอกนะครับ damage ห้องเนี้ยไม่มีผลเลยนะเพื่อนๆต้องเล่น mechanic อย่างเดียวนะครับ ก็ตาหน้าเราปลดตั้งท่าก็น่าจะจบแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็เคลียร์การ์ดอื่นๆรอไว้นะครับ ก็ไปครับ
身の程知らず。私に手を貸せ。私に手を貸せ。
โอเคเรียบร้อย ปืนใหญ่ก็จะยิงนะครับพอเต็มหลอดนะ แล้วบอสก็จะลดการ์ดทำให้เราตีแรงนะครับ ไม่สิต้องบอกว่าเนี่ยเห็นปะ เราได้ buff stat 60% เนี่ยเพื่อนๆมันอยู่2 turn นะครับ2 turn มีเวลา2 turn ในการ burst ทันอยู่ทันอยู่ ก็เดี๋ยวเรา ulti เลยครับ เดี๋ยวผมกดคิวหน่อยแล้วกัน ไปเลย แล้วก็ตาหน้าเรามี King ไม่ใช่ King ดัตเบดอีกทีนะครับน่าจะจบได้เลย หรือว่าจบเลย โอเคไม่จบนะครับต้องใช้ดัตเบดอีกรอบหนึ่ง เนี่ยเอาจริงนะคือ galan เนี่ยเพื่อนๆพกมาด้วยนี่คือเล่นโคตรง่ายนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยจะเล็งแค่ galan ตัวเดียวเลยตัวอื่นเนี่ยคือแบบยืนฟรีอะครับ ก็ไป ปิดเกมครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไม่ตาย
僕を信じて。
ตายไหมตายให้หน่อยเถอะ โอ้โหไม่ตายครับ <laughs> เอาจริงต้องบอกว่า ulti ของผมมันไม่ตันด้วยเพื่อนๆแต่ละตัวเกือบตันนะอันนี้ของผมขนาดเกือบตันนะ แต่ย้ำอีกทีนะครับอันนี้คือผมเล่นโซโล่ไงถ้าเพื่อนๆลงหลายคนเนี่ย damage ยังไงก็น่าจะไม่มีปัญหาแหละ ก็เดี๋ยวตาหน้าผมให้ galan ปิดแล้วกันน่าจะปิดได้นะ อ่ะไปครับเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบอสมังกรนะใครสะดวกแบบไหนก็ จัดตามที่สะดวกได้เลยนะครับจะโซโล่หรือว่าจะเล่นกับคนอื่นนะครับ นี่ครับก็ได้เหรียญมาแล้วนะ15 16 อัน ต่อมาในส่วนของรางวัลนะครับมีอะไรสำคัญบ้างนะครับอย่างแรกตั๋วกล่องก้าวกระโดดครับแล้วก็จะมีตราประทับตำนานนะครับใครขาดอยู่ก็แลกได้นะแล้วก็จะมีของจากพวกสัตว์อสูรนะครับอันนี้จริงๆแลกทีหลังนะหินสลักอุปกรณ์อะไรพวกนี้แลกทีหลังครับคนจะแลกมาก่อนเนี่ยก็อาจจะมีเป็นตั๋วถุงนำโชคตรงนี้นะยิ่งใครซื้อเพิ่มนะครับมันจะได้เพชรการันตีด้วย10 เม็ดมั้งถ้าเกิดเปิดครบนะแล้วก็ทีเด็ดที่สุดเลยครับคือนี่เพื่อนๆ Artifact ฉลอง Festival 6.5 ปีนะครับอันนี้เนี่ยชิ้นแรกที่ต้องกดมาเลยนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
やめたさざ波の音に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻。